ค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะ ห้องเด็กๆห้องครูแม่ อยู่ไหนคะ ห้องครูสุนี ห้องคุณครูนายอ๋อ มาพร้อมกันแล้วน่ารักมากเลยค่ะเอาละค่ะเอ๊ะแต่ตอนนี้เด็กๆอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ และเด็กๆอยู่กับใครบ้างนะ อ้าบางคนบอกว่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ อ๋อคุณย่า คุณ ยายอ่าเอาละค่ะวันนี้นะคะ บางคนก็อาจคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้อยู่ใช่ไหมอยู่กับคุณตาคุณยายวันนี้คุณครูหน่อยจะมีอะไรมาให้เด็กๆดูอ่า เอ๊ะจะเป็นอะไรนะ เด็กๆตามไปดูเลยค่ะ
ครอบครัวของเรามีทั้งคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อและคุณแม่ แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่า ครอบครัวของเรายังมีสมาชิกคนอื่นๆอีก ไปดูกันเลยค่ะว่า สมาชิกในครอบครัวของเรานั้นยังมีใครกันอีกบ้าง สิ่งนี้เรียกว่าผังครอบครัวนะคะเด็กๆ เรามาดูกันค่ะ คุณปู่กับคุณย่ามีลูกคือคุณพ่อของเด็กๆ แต่คุณพ่อก็ยังมีพี่ชาย พี่สาวและมีน้อง เอเด็กๆรู้ไหมคะว่า พี่ชายพี่สาวและน้องของคุณพ่อเนี่ย เรียกว่าอะไร เรามาเริ่มกันที่พี่ชายของคุณพ่อ เราเรียกว่าคุณลุง ส่วนพี่สาวของคุณพ่อ เราเรียกว่าคุณป้า และน้องของคุณพ่อไม่ว่าจะเป็นน้องชายหรือน้องสาว เราเรียกว่าคุณอานะคะเด็กๆ ต่อมาเป็นผังครอบครัวฝั่งคุณแม่นะครับ คุณตากับคุณยายมีลูกคือคุณแม่ แต่คุณแม่ก็ยังมีพี่ชายและพี่สาวรวมทั้งน้อง เด็กๆรู้หรือไม่ครับว่า พี่ชายและพี่สาวกับน้องของคุณแม่ เราเรียกว่าอย่างไร มาเริ่มกันที่พี่ชายของคุณแม่กันก่อนนะครับ พี่ชายของคุณแม่เราเรียกว่าคุณลุง ส่วนพี่สาวของคุณแม่ เราเรียกว่าคุณป้า เหมือนกับของคุณพ่อเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นน้องทั้งน้องชายและน้องสาวของคุณแม่ เราเรียกว่าคุณน้านะครับ ทีนี้เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า ครอบครัวของเรานั้นมีสมาชิกคือใครกันบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะที่จะทำความเข้าใจ
เอาละค่ะเด็กๆหลังจากที่เด็กได้ดูวิดีโอไปแล้วนะคะ มีใครบ้างเอ่ยอ่า มีคุณพ่อคุณแม่ ใครคะ คุณปู่โอ้ยตอบแย่งกันตอบนะแล้วคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมีหลายคนเลยใช่ไหมคะเอาละค่ะคราวนี้คุณหน่อยจะให้เด็กๆมาดูครอบครัวสมาชิกในครอบครัวของคุณหน่อยก่อนว่าคุณครูหน่อยมีใครบ้างอ่า ของคุณหน่อยนะคะก็จะมี คุณปู่ อ่ามีคุณย่า แล้วก็จะมี คุณตาคุณยาย นี่ก็จะเป็นตัวคุณครูหน่อยเอง อ่าคนนี้ก็จะเป็นแฟนคุณครูหน่อยนะคะ คุณครูหน่อยก็จะมีลูกสองคนมีผู้ชายหนึ่งคน แล้วก็มีผู้หญิงหนึ่งคน อันนี้จะเป็นสมาชิกในครอบครัวของคุณครูหน่อยไหนเด็กๆลองช่วยนับสิคะ ว่าสมาชิกในครอบครัวของคุณหน่อยจะมีกี่คน หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดโอ้ของครอบครัวของคุณหน่อยมีทั้งหมด กี่คนคะ แปดสิคะโอ้โหคุณยายคุณยายอยู่ด้วยกันโอ้ แปดคนค่ะอ่าละค่ะคราวนี้จะมาดูครอบครัวของเด็กๆบ้าง ครอบครัวของเด็กๆมีใครบ้างอ่าบางครอบครัวอาจจะมีคุณปู่ มีคุณย่าแล้วก็จะมีคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ตัวเด็กเองใช่ไหมคะ อ่าบางครอบครัวอาจจะมีคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีตัวเด็กเองบางบ้านก็จะมีครอบครัวจะมีลูกอยู่หนึ่งคนหรืออาจจะมีพี่ มีน้องใช่ไหมคะสมาชิกในแต่ละครอบครัวก็จะมีจำนวนไม่เท่ากันค่ะเอาละค่ะ คราวนี้ สมาชิก ของครอบครัวแต่ละคนก็จะมีหน้าที่มีความรับผิดชอบต่างกันไปอ่าอย่างเช่น คุณพ่อคุณพ่อมีหน้าที่ทำอะไรคะ ทำงานอ๋อทำงานเพื่อหาเงินมาให้ลูกเอ๊ คุณพ่อนี่น่ารักมากเลยคุณพ่อทำงานหาเงินให้ลูกคุณแม่คุณแม่ก็ไปทำงานเหมือนกันแต่บางคนพ่อบางครอบครัว ก็จะทำที่บ้านอ่าทำกับข้าวให้ลูกทำกับข้าวให้ปู่ให้ย่าใช่ไหมคะ น่ารักมากเลยคุณแม่คนนี้อ่าเสร็จแล้วก็จะมีตัวหนูเอง บางคนก็อาจจะมีน้องใช่ไหมคะ เอาละค่ะ มาดูว่า พ่อทำงานนอกบ้านแม่บางคนทำที่บ้านหรือทำข้างนอกและตัวเด็กๆล่ะคะ ตัวเด็กๆมีหน้าที่ทำอะไร อ๋อมีคนตอบมาว่าหนูมีหน้าที่เรียนหนังสือแต่ตอนนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ก็เรียนอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะนอกจากเรียนหนังสือแล้วเด็กๆยังสามารถทำอะไรได้อีกคะ อ๋อ เด็กๆบอกว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่ เก็บของใช้ทำความสะอาดบ้านได้ใช่ไหมทำงานเล็กๆน้อยๆคุณช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ใช่ไหมคะเอาละค่ะเด็กๆคุณครูหน่อย มาให้เด็กๆได้รู้เกี่ยวกับครอบครัวของฉัน นี่คือครอบครัวของฉันใช่ไหมคะ ครูหน่อยมีการบ้านให้เด็กๆค่ะ ให้เด็กๆไปวาดภาพ สมาชิกในครอบครัวของเด็กๆว่ามีใครบ้างอ่ามีกี่คน ระบายสีให้สวยงาม เสร็จแล้ว ส่งคลิปภาพมาให้คุณครูหน่อยอ่ะภาพภาพที่เด็กๆวาดนะคะ ส่งมาใต้ คลิปตรงนี้นะคะ มาให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ วันนี้คุณครูหน่อย มีเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของฉันเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย